เครื่องแกงใส่ลงไปครับ ปุกๆ เติบเด้ ค่อยแซ่บ สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์แชนแนลครับผม พบกับผมบ่าวกึ่มครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิพามาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน คนบ้านนอกคอกนา อาหารของคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิพามาเฮ็ดเมนูหมกปลาน้อยครับผม ปลาน้อยในที่นี้มีปลาแหน่ก็มีปลาซิว ปลากระเดิด ปลาขาวน้อย ปลาขะแยงน้อยเนาะครับเนาะ เครื่องแกงบ่าวกึ่มก็ตำแล้วเรียบร้อยครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิหมกใส่ใบตองเด้อครับเด้อ เพราะว่างวดที่แล้วนี่หมกหม้อไปแล้ว งวดนี้สิหมกใส่ใบตอง ย่างไฟหอมๆ แซ่บๆ ครับผม นี่ครับ เครื่องแกงก็ตำแล้วเรียบร้อย เครื่องแกงก็มีเกลือ พริก หอมแดง ตะไคร้เนาะครับเนาะ ตำแหลกละเอียดเรียบร้อย วันนี้เรามาปรุงเครื่องกันครับ เทใส่หม้อครับ สิได้คนง่ายๆ เครื่องแกงใส่ลงไปครับ ปุกๆ เติบเด้ ค่อยแซ่บ นี่ ง่ายๆ ครับผม น้ำปลาร้าใส่ลงไป นัวๆ เติบ จวดๆ เติบ 2 ทัพพีพอ แป้งนัวครับ ง่ายๆ ครับ บ่ยาก อ้าว คำนวณเอา น้ำปลาใส่ลงไป โอเค คนครับ เข้าเครื่องดี ย่านบ่นัวบ่แซ่บจักหน่อยเนี่ย อ้าว น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง ผักอีตู่ ผักขะแยง หรือว่าผักอีอ่อมเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปโลด หอมๆ วางใบมะกรูดให้พ่อดูลูก วางอยู่หั่นลืม วางอยู่หั่นที่หนูเก็บมานั่น ผักอีตู่ลาวใส่ลงไปครับ มาใบมะกรูดมาด้วยลูก สองใบพอ ใบมะกรูด สีกๆ ควักๆ ลงไปโลด คนให้เข้าเครื่องอีกทีหนึ่ง โอ้ ได้หลายหมกอยู่เด้นี่นะครับเนาะ มาห้าหกหมกพุ้นติ เรียบร้อยครับผม การปรุงเครื่องหมกปลาน้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาไปห่อใบตองได้เลยครับบัดนี้ แล้วก็ย่างไฟครับ ห่อเรียบร้อย ก็เอาขึ้นย่างไฟเลยครับ ได้ห้าหมกครับผม นี่ ห่อใบตองอย่างดี นี่ ไหม้บ่ เกือบไหม้ โอ้ หอมหอม นี่ครับ หมกน้อยกว่าหมู่แล้วเด้นี่ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิพากินจักหน่อยครับผม สวัสดีครับ ตามสไตล์ของบ่าวกึ่มเนาะครับเนาะ เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วก็ต้องกินโซ่กินยั่วพี่น้องท่านผู้ชมเฮาจักหน่อยครับผม มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง พาจ้ำจุแซ่บๆ จักหน่อยนะครับเนาะ หมกน้อยๆ นะ นี่ครับ มาเด้อ แซ่บๆ มีความแซ่บของหมกปลา หมกปลาก็แซ่บหมกปลาด้วยนะครับเนาะ <laughs> บ่าวกึ่มกินข้าวอยากกินรสจัดนี่เด้อครับเด้อ เพราะไหนวันหนึ่งบ่าวกึ่มลำลูกโดดตลอดละ เผ็ดบ่พอ สิใส่เผ็ดโพดแต่ตอนแรกแล้ว ผู้เฒ่ากินนำบ่ได้ เด็กน้อยกินนำบ่ได้นะครับเนาะ นี่ครับ โดด สุดยอดครับ นกเขาบอก กำลังฮ้องหากูหาค้อนบ่เนาะครับเนาะ เฮ็ดคลิปยามใดก็เกือบค่ำยามนั้น บ่าวกึ่มก็ได้ แม่นมันนอนกกบักขามนี่เด้ แม่ไง นอนกกขามไปจัก ถ้าแม่นแดดแจ่มๆ แล้วก็ลมหนาวสีลมๆ วีๆ นะครับเนาะ ปลาที่ลงลีลงตอนลงโต่งดี นี่ก็ลงอยู่พักหนึ่งนะครับ ที่บ่าวกึ่มเอามานี่ ปลาที่เริ่มลงแล้ว พอดีครับ เครื่องปรุงที่บ่าวกึ่มปรุงพอดีอีหลี บ่ได้ขี้โม้เด้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำทุกมื้อเช้าจนกะถืกเนาะครับเนาะ ยังว่าล่ะ เฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดจนแบบว่า ส่วนผสมนี่แทบบ่ต้องซิมเนาะครับเนาะ ใส่ประมาณนั้นประมาณนี้ เฮ็ดจนคล่องมันเถาะ ฝีมือครับ ฝีมือล้วน คำใหญ่ หอมผักอีตู่ หอมผักขะแยง พอน้อย พอน้อยก็กินเบิด นะ พอดีละ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผม ผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ อย่าถือโทษโกรธเคือง อย่าหัวซาบ่าวกึ่มเถาะ บ่าวกึ่มไว้จั่งซี้ล่ะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ครับ กับเบิด <coughs> แต่ว่ากำลังแซ่บนัว ข้าวเหนียวอัดน้ำก้นอีกจักคำหน่อยๆ ครับ เอา เล็ม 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 เล็ม